พูดถึงงานลอยกระทงโดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับ จะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ในอดีตมีการเรียกประเพณีลอยกระทงในภาคอีสานว่า 12 เพ็ง หมายถึงวันเพ็ญเดือน 12 ซึ่งจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีชื่องานประเพณีว่า สมมาน้ำคืนเพ็ง เสงประทีป ตามภาษาถิ่น มีความหมายถึงการขอขมาพระแม่คงคา มีการประกวดประทีปโคมไฟและกระทงอันสวยงาม มีการจำลองแห่หัวเมืองสาเกตนคร ทั้ง 11 หัวเมือง ส่วนที่จังหวัดสกลนครในอดีตจะมีการลอยกระทงจากกาบกล้วย ลักษณะคล้ายกับการทำปราสาทผึ้งโบราณนะครับ เรียกงานนี้ว่าเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน 12 เพ็งไทยสกล ส่วนที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงมากที่สุดก็ต้องที่จังหวัดนครพนมนะครับ จะตกแต่งเรือแล้วประดับไฟเป็นรูปต่างๆ เรียกว่าไหลเรือไฟ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนม เพราะมีความงดงามและอลังการที่สุดในภาคอีสานอีกด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่าการประดับตกแต่งกระทงในภาคอีสานนะครับ ส่วนมากจะประดับด้วยรูปพญานาค ถือเป็นการบูชาไปในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นในภาคอีสานถ้ามีงานลอยกระทง เราดูรูปแบบของการตกแต่งกระทงจะเห็นมีรูปพญานาคซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะเป็นสิ่งที่ชาวอีสานนับถือ